สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทยนึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะ วันนี้หญิงมีผ้าตัดชุด ตัดเสื้อ ตัดผ้าถุงสวยๆค่ะคุณลูกค้าขาเป็นผ้ามัดหมี่ค่ะคุณลูกค้า ผ้ามัดหมี่ที่เนื้อดีมากสวยมากๆ ทอมือแท้ๆ ย้อมสีธรรมชาติเลยค่ะคุณลูกค้าขาแต่สีของเขาจะทำให้สวยเด่นเป็นพิเศษเลยค่ะคุณลูกค้านี่ค่ะ สีแล้วก็เป็นการทอข้างในนะคะคุณลูกค้าก็จะเป็นลายนะคะคุณลูกค้าขาลายชัดๆเด่นๆงานนี้เป็นงานฝีมือเหมาะมากค่ะคุณลูกค้าขาเวลาเราจะใส่ออกงาน เวลาคุณลูกค้าจะใส่ไปทำงานนะคะ ผ้ามัดหมี่เป็นผ้าที่คลาสสิกมากๆไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิง คุณผู้ชายก็จะนำไปตัดเสื้อตัดชุดกับคุณลูกค้า หญิงขายที่ผืนละ450 บาทกับคุณลูกค้าขา1ผืนนี่คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเสื้อได้ตัดผ้าถุงได้นี่ค่ะ ทั้งความยาวนะคะอยู่ที่2 เมตรนะคะ ความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณเมตร20 เมตร30ค่ะคุณลูกค้าขาผืนใหญ่ๆกว้างๆอย่างนี้ คุณลูกค้าเอาไปตัดได้สวยๆหญิงมีมาหลายสีให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะอย่างที่หญิงบอกค่ะว่าหญิงขายอยู่ที่ ผืนละ450 บาท หญิงส่งเคอรี่ให้นะคะคุณลูกค้าขาหญิงไม่คิดค่าส่งค่ะ นี่ค่ะ งานสวยๆคลาสสิกนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแคปหน้าจอแล้วส่งมาหาหญิงที่เบอร์ 093 198 8013 087 219 5678 2 เบอร์นี้คุณลูกค้า add ID Line มานะคะ แล้วก็ส่งมาให้หญิงดูนะคะว่าชอบลายไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าดูไม่ทัน หรือว่าแคปหน้าจอไม่ทันทำไม่เป็นทำไม่ได้ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ โทรมาหาหญิงค่ะ เดี๋ยวหญิงจะจัดการให้เองค่ะ ว่าชอบสีไหนลายไหนนี่ค่ะ ผ้ามัดหมี่สวยๆลายสวยๆชัดๆ สีนี้นะคะ สวยมากหญิงขอแนะนำว่าสำหรับคนตัวใหญ่ๆหรือคนอ้วนนะคะ นี่ค่ะ รับสีนี้ไปตัดนะคะ สวยมาก เพราะว่าสีเล็กๆเขาจะช่วยอำพรางหุ่นเรานะคะ ตัวนี้มาอีกสีหนึ่งนี่ค่ะ ตัวนี้จะออกเป็นสีน้ำเงินนะคะคุณลูกค้าขาน้ำเงินอมม่วงนิดๆหญิงจะบอกว่าเวลาเราใส่ผ้ามัดหมี่เนี่ยกลางวันเขาจะเล่นแสงนะคะเขาจะเวลาเราเดินไป ในช่วงหนึ่งมันจะเป็นออกแสงสีน้ำเงินอย่างเงี้ยและอีกช่วงหนึ่งมันจะออกแสงเป็นสีทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะ ความพิเศษของผ้ามัดหมี่ตัวนี้ก็จะเป็นสี ชมพูอมม่วงแล้วก็เหลือบๆเวลาเราใส่ ออกทองนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะในคลิปวิดีโออาจจะเห็นไม่ชัดแต่หญิงอยากจะบอกว่าไม่ว่าเราใส่งานกลางวันหรืองานกลางคืนโดนแสงผ้าจริงจะสวยมากๆอีกลายหนึ่งนะคะลายคลาสสิกตัวนี้จะเป็นสีครามนะคะคุณลูกค้าขาสีครามผ้าทั่วไปที่เราดูแต่ว่าผ้ามัดหมี่เป็นผ้าคลาสสิกที่หญิงบอกค่ะตัดได้ทั้งคุณผู้ชายทั้งคุณผู้หญิงนะคะตัวนี้จะออกเป็นลายประมาณจีนๆนะคะคุณลูกค้าขานี่ค่ะออกลายประมาณจีนๆแต่ความโดดเด่นของเขาอย่างที่บอกว่าเขาจะทำให้เราโดดเด่นอยู่ที่ช่วงตีนจกนะคะคุณลูกค้าตัดกับสีข้างบนผืนสุดท้ายแล้วสีเขียวค่ะคุณลูกค้าขา นี่ค่ะ ยังไงนะคะโทรมาหาหญิงถ้าคุณลูกค้าท่านใดไม่ทันอย่างที่หญิงบอกโทรมาตามเบอร์ที่หญิงให้นะคะคลิปหน้าหญิงจะเอาผ้าถุงสวยๆมาให้คุณลูกค้าชมอีกนะคะสวัสดีค่ะ